สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกับดิฉันศันสนีย์พลอยวิไลกับข่าววันนี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 กุมภาพันธ์ 2559 ค่ะ ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับเครือข่ายยาเสพติดภาคเหนือยึดยาบ้า 300,000 เม็ดหลังล่อซื้อและนัดหมายส่งมอบที่ย่านลาดพร้าว ผลเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงได้ 62 คะแนนจาก 68 เสียงได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่อย.ระบุสมุนไพรฟ้าทลายโจรมีผลข้างเคียงอาจทำให้แน่นหน้าอกความดันต่ำจากฤทธิ์เย็นแนะไม่ควรทานติดต่อเกิน 7 วัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเร่งรัด SME Bank ปล่อยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำวงเงิน 10,000 ล้านบาทเพื่อช่วยเสริมสภาพคล่อง SME ค่ะท่านใดนะคะที่อยากจะอ่านข่าวเพิ่มเติมสามารถเข้าไปอ่านข่าวได้ในเว็บไซต์ข่าวไทยพีบีเอส ค่ะ newthaipbs.or.th ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะมี ข้อความคำคมนะคะจากท่านพุทธทาสภิกขุนะคะมาให้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ เขาบอกว่า คนฉลาดไม่ใช่แค่ฉลาดพูดเท่านั้นต้องรู้จักนิ่งอย่างมีสติให้เป็นด้วยต้องรู้ในสิ่งที่ไม่ควรพูดให้มากยิ่งกว่าสิ่งที่ควรพูดค่ะก็หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ได้ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ เฮ้ย หมดเวลาแล้วค่ะ